เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาถูกกว่าเต็นท์ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ เข้ากับสโลแกนของช่องเลยครับ รถสวยถูกกว่าเต็นท์ครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ Accord ปี สองพันหนึ่ง โฉมงูเห่านะครับ สวยๆเลยทีเดียวราคาเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน หน้าเต็นท์ก็ต้องมี เจ็ดแปดหมื่น นะครับ คันนี้สวยๆ คุ้มๆครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆทุกวันนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันทุกวัน คันนี้ Accord ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่อง Prelude นะครับ สองพันสามร้อย ซีซี ครับ แน่นๆ ถือว่าเอาไปใช้อีกยาวๆครับ เซอร์วิสเครื่องมาใหม่เรียบร้อยครับ เดินทางไกลสบาย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ช่วงล่างใช้ได้ครับ แน่นๆ เกียร์เข้าครบ เบาะปรับไฟฟ้าครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียง ดี วี ดี ที วี นะครับ มี Airbag เอ บี เอส ครบๆ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่อง Prelude นะครับ สองพันสามร้อย ซีซี แน่นๆ แรงๆ เลยทีเดียวครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆหลายปีครับ รถพร้อมใช้ พร้อมโอน ภาษี หกห้า ครับ ภายในยังสวยสะอาด เป็นเบาะหนังสวยๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับ พิกัดดูรถอยู่หัวหินนะครับ จะเดินทางไงก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ก็นัดหมายกันก่อนนะครับ ก่อนออกเดินทางได้ไม่เสียเที่ยวได้ไม่คลาดกันนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ